ครับสวัสดีครับวันนี้พามากินข้าวเด้อข้าวเช้าครับ อุ้ยผัดเลย อันนี้ผัดคะน้าครับ กับข้าวสวย มาเด้อมาเด้อ เออแซ่บๆวันนี้เฮ็ดเฮ็ดกินเองเนาะ ข้าวเช้าครับ โอ้ย หลักเขามาเด้อครับ เฮ็ดกินผู้เดียวท่าน กินได้เบิดบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับ อืม น่ากินแห้งนะ น่ากินแห้งครับมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อครับ อืม แซ่บ วันหยุดเนาะเหมือน ตื่นสายไหม <coughs> ข้าวเช้ากับเที่ยงร่วมกันเลยครับ มีเวลาว่างที่กับเขาเนาะ อันนี้เขาจะบอกนัวๆนะ กินกับข้าวก็ดีครับ ให้กินเล่นบ่ได้เดี๋ยวมันสิว่าเค็ม จะกินกับข้าวพอดีไหม มาเด้อมาเด้อ วันนี้มาบอกคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับฝากคอมเมนต์นะแซ่บบ่แซ่บคลิปผ่านมาผ่าน นี่เป็นไก่เนาะ ใส่ไก่กินอาหารที่กินช่วงนี้อ้วนหลาย ช่วงนี้อ้วนต้องดูแลสุขภาพกับของไง แต่ก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีมาล่ะกับผมมีอย่างนะครับ แต่ยังสุขภาพดีอยู่ อืม ยังพี่น้องมากินน้ำกันเลยโอ้แซ่บไปเลยเนี่ย ฝีมือเจ้าของเนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บครับ ก่อนที่สามครับ นะครับ ของแซ่บเลย นี่อันนี้ขนาดน้ำมันหอยนะครับ ไม่ได้บอกสูตรพี่น้องเนาะ นี่สามารถไปเฮ็ดขายได้ครับ อีกอย่างฝีมือเจ้าของก็ถือว่าใช้ได้นะ อืม ถ้าน้ำหมูกรอบมาซับซับใส่เนี่ยจังสีเลย โอ้แซ่บเลย บ่ฮู้ว่าเสียงสิได้ยินบ่ ลืมมาไม่มานำพี่น้องครับ อืม มันหอมไหม ผัดใส่น้ำมันหอยแล้วก็ก่อนก่อนที่ผัดเนี่ยผมก็ติเจียวกระเทียมก่อน ตำกระเทียมให้ละเอียดละเอียดแล้วก็เจียวกระเทียมกันหอมแล้วก็จะเอาผักลงนะผักลงแล้วก็ปรุงใส่น้ำมันหอยอันนี้สูตรผมเด้อจังซี่เลยผมบอกเลย มันสิหอมน้ำมันหอยใส่กระเทียมเจียวไหม ว่าดีป่ะ แซ่บครับพี่น้อง แห้งกินแห้งแซ่บนะ อืม
สวัสดีค่ะซื้อครบหรือยังเนี่ยไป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 น่ะเดี๋ยวสายแล้วมันร้อน กลับหรือยังนี่ อ๋อไปเรียกมันหน่อยสิ
อืม
เดี๋ยวมันจะร้อนนะลูก
อืม มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินเนาะ ผู้ใดอยากเห็น ผมกินเมนูใด คอมเมนต์ให้เบิ่งได้เด้อครับคอมเมนต์ได้เด้อ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เชิญกดแชร์